วันนี้ได้เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ คิดว่าพอแล้วใช่ไหม นะเหนื่อยนะเว้ยกูเหนื่อยนะเว้ย เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย ไอ้นี่มาคุยกันอย่างเดียวเลย อะไรนะ เริ่มที่อะไรมาหกโมงแล้ว พูดคำหยาบสวยไหมสวยน้องน้องรหัสผม สวยเนาะ โอเค ทำงานอยู่แสนสิรินะครับ โลกกลมมากแต่แต่ตอนไม่รู้นะไปเป็นไปทำแล้วถึงรู้ร้อนมากเลยใช่ไหมแก เออแกไปซื้อน้ำมาให้พวกคนดูเขากินดิ เออเอาอะไรดีอ่ะอ่ะความคิดในการจบเลยนะ จะเป็นลมแล้วเนี่ยเออ งอแงจริงเลยซีดีไม่ซื้อเนี่ยซีดีไม่ซื้อ อ่ะเขาดูมือคนซื้อซีดีอีกทีหนึ่ง ทำไมมันเยอะกว่าตอนแรกเนี่ยโกหกใช่ไหม สองหมื่นเล่นไปแล้ว มีคนจะออกมีคนจะออกเชิญครับพี่สวัสดีครับ ตอนนี้เพลงอะไรฮิตบ้างครับในท้องตลาด ตอนสุดท้ายไม่ฮิตแล้วมันมันนานแล้ว เสียวที่ไม่ถึงกับสุข อ่ะเอาความคิดก่อน จะได้รู้ว่าเราจบอย่างเป็นทางการไปหนึ่งครั้ง หรือไม่เอา request ได้ อ่ะใครอยากฟังความคิดเลยยกมือครับ ไม่มีเลยเว้ย อ่ะภาษาไทยยกมือ อ่าโอเคมีอะไรจะเสนอไหมครับ กำอ่ะกำยกมือ กำยกมือดิ เออกำยกมือเดี๋ยวเราจะมีหนังสือออกด้วยกันครับ Walking Melody สอง นะครับออกกับพี่อัพพี่เสงพี่ชาติพี่ชาติไปไหนวันเนี้ย จริงเหรอ เวรกรรม โอเค ภาษาไทยก็ได้มาเล่นไงวะ ดู จำไม่ได้จริงครับ รู้สึกเหมือนว่า คือไง คือไงครับ อ้าวแล้วขอแล้วก็ไม่ร้องให้ได้ ร้องให้ได้ ยังทำทุกวันอยู่เหมือนใช่ป่าวะ เย้ ยังมีความรู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกล แม้ว่าวันนี้ไม่เป็นอย่างวันนั้น แม้ได้ยินแล้วว่า เธอจะต้องไป ยังคงทำตามความฝันของเรา ด้วยความมั่นใจว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลับมา และจะได้เห็นสิ่งที่เธอปรารถนา ไม่ต้องพยายามเพียงไหนเพราะเธอบอกแค่เพียงว่า
เธอจะไป
เยี่ยม
แต่รู้ไหมภาษาไทยมันไปหลายอย่าง
จะบอกแค่เพียงว่าเธอจะไป แต่ฉันจะเข้าใจ แปลว่าเธอคงจะไปไม่นาน เพราะหากว่าเธอยืนยันจะไป ต้องบอกตรงๆจากหัวใจ ฉันคงรับไม่ไหวเธอเป็นอย่างนั้น ฉันคงจำเป็นจะต้องเชื่อต่อไปว่าเธอจะกลับมาสักวัน ฉันคงจำเป็นจะต้องให้จบ เพราะฉัน จำได้เพียงแค่นี้ อ๋อเพลงนี้คนขอเข้ามาเยอะมากเราเล่นที่ต่างๆนะครับ